Roithai Idea
สวัสดีค่ะมาริสาอานิต้าค่ะกับรอยไทยไอเดียค่ะวันนี้นะคะสามีภารกิจสำรับพื้นบ้านนั่นเองค่ะวันนี้สาก็เลยเลือกเอาหอยตลับมาเป็นส่วนผสมในการทำอาหารค่ะวันนี้ก็เลยขอเสนอเมนูแกงกะหรี่หอยตลับนั่นเองค่ะสาเริ่มต้นด้วยนี่เลยค่ะรอยไทยแกงกะหรี่นั่นเองค่ะเทลงไปเลยนะคะ ตามด้วยกระชายนะคะ หอยตลับค่ะ ปิดฝาไว้ค่ะเพื่อสตีมให้หอยของเราเนี่ยนะคะได้รับความร้อนนะคะสังเกตง่ายๆค่ะว่าหอยของเราสุกหรือไม่สุกเนี่ยนะคะให้ดูที่หอยค่ะถ้าสุกแล้วเนี่ยนะคะเขาจะอ้าค่ะ อันนี้เนี่ยจะเป็นเทคนิคนิดนึงนะคะจะช่วยให้เนื้อของแกงเนี่ยนะคะเข้าไปในหอยแล้วก็น้ำของหอยเนี่ยก็จะออกมาด้วยค่ะเราจะไม่ทำการอบหอยของเรานี่นานนะคะเพราะว่าเดี๋ยวหอยของเราเนี่ยนะคะจะแห้งนะคะแล้วตัวก็จะฟีบลงเพราะฉะนั้นก็จะไม่อร่อยค่ะตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปจัดจานกันค่ะ สาหร่ายทะเลนะคะ ลูกน้อยของปลาหมึกยักษ์นั่นเองนะคะ และสุดท้ายนะคะขาดไม่ได้เลยค่ะน้ำมันงานะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับแกงกะหรี่หอยตลับของเราค่ะ ค่ะการทำอาหารทุกๆจานนี้นะคะก็มักจะมีเทคนิคแล้วก็เคล็ดลับดีๆเสมอค่ะถ้าคุณผู้ชมอยากรู้ว่าคืออะไรต้องติดตามให้ดีนะคะกับรอยไทยไอเดียวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ
Ampolfood.